สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในวันนี้เรามาดูแนวข้อสอบ ที่เป็นคำถามในการทดสอบสมรรถนะที่เป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารนะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ท่านสามารถที่จะแจ้งผลการรับชมรับฟังกลับเข้ามาในช่องแชทได้นะครับ ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะท่านสามารถที่จะ กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเรียนรู้และก็เตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบในการสอบเพื่อรับแต่งเพื่อรับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ได้นะครับ ซึ่งในการสอบในรอบนี้เนี่ยจะมีอยู่สอง สองประเภทหนึ่งก็คือการคัดเลือกการคัดเลือกจะใช้กับการสอบในตำแหน่งของผู้อำนวยการกองไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกองในระดับต้นในระดับกลางในระดับสูง ผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นในระดับกลางในระดับสูงผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับกลางในระดับสูงแล้วก็ปลัดในระดับต้นในระดับกลางระดับสูงจะใช้คำว่าคัดเลือกด้วยการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารนะครับ ซึ่งสมรรถนะทางการบริหารเนี่ยก็จะมีอยู่สามกลุ่มวันนี้ พี่และเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะประจำสายงาน หากท่านกำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งปลัดระดับต้นไปดูตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยท่านจะเห็นชัดเจนครับว่า ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งระบุเอาไว้ครับว่า ในตำแหน่ง ปลัดเนี่ย สมรรถนะ ประจำสายงานของท่านจะมีอยู่สามสมรรถนะ หนึ่งก็คือการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอซึ่งต้องการในระดับที่สี่นะครับนั่นคือตำแหน่งของปลัดนะครับ การแก้ไขปัญหาแบบมืออาชีพ อันนี้ต้องการในระดับที่สี่ การสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นในตำแหน่งปลัดต้องการระดับที่สี่ ถ้าย้อนกลับมาดูอีกตำแหน่ง นักบริหารงานสวัสดิการ นักบริหารงานสวัสดิการจะมีสมรรถนะประจำสายงานอยู่ถึงห้าสมรรถนะแต่ในนี้ ต้องการในระดับที่ซอฟต์ลงมาหน่อย หนึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาแล้วก็การดำเนินการเชิงรุกซึ่งต่างจากของปลัดนะครับซึ่งเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่น ตำแหน่ง นักบริหารงานสวัสดิการสมรรถนะประจำสายงานตัวที่สองก็คือการวางแผนแล้วก็การจัดการ ตัวที่สามก็คือการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตัวที่สี่ ความเข้าใจในพื้นที่และการเมืองท้องถิ่น ตัวที่ห้าการสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นอันนี้ห้าสมรรถนะ วันนี้พี่วุฒิและเพื่อนเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจในสมรรถนะ ประจำสายงานในตำแหน่ง ปลัดในระดับต้นในระดับกลางในระดับสูงซึ่งในตำแหน่งปลัดต้นกลางสูงสมรรถนะที่ต้องการเนี่ยของท่านเนี่ยก็คือ การกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอการแก้ไขปัญหาแบบมืออาชีพการสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น สมมุติครับ สมมติว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบคำถามถามแบบนี้ครับ หนึ่ง หลังจากท่านมอบหมายให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานแล้วเนี่ย คำถามถามว่าหลังจากท่านมอบหมายงานแล้วท่านจะทำอย่างไร ระหว่างกอไก่ รอรับรายงานผลสำเร็จนี่ต้องเป็นผลสำเร็จนะขออภัยนะครับ รอรับรายงานผลสำเร็จ ขอไข่ ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด คอควาย อำนวยความสะดวกให้สามารถทำงานได้ง่าย งองูร่วมดำเนินการไปเลย วิธีการที่จะทำให้ท่านทำข้อสอบในเรื่องนี้ได้ดีเนี่ย ท่านจะต้องมีความเข้าใจในความหมายของสมรรถนะที่บอกว่าการกำกับติดตามงานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเขาสื่อถึงอะไร Monitoring หมายถึงอะไร คำว่าการกำกับติดตามงานอย่างสม่ำเสมอ หมายถึง พฤติกรรมของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาของคนที่เป็นหัวหน้างานแสดงให้เห็นว่า มีเจตนาที่จะกำกับดูแล และติดตามการดำเนินงานต่างๆของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตาม มาตรฐาน กฎ ระเบียบหรือข้อบังคับที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งใน เรื่องนี้นะครับในเรื่องของการกำกับติดตามเนี่ยถึงแม้ว่าในคำจำกัดความบอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องของการแสดงเจตนาที่จะเข้าไปกำกับดูแลนะแต่วิธีการปฏิบัติจริงท่านปฏิบัติอย่างไร ท่านสั่งงานแล้วท่านมอบหมายงานแล้ว ท่านทำอย่างไรท่านรอรับรายงานผลสำเร็จอย่างเดียวหรือท่านติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดหรือเมื่อท่านสั่งงานแล้วเนี่ยท่าน ยังจัดหาทรัพยากรหรือเรียกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นไหมหรือท่านร่วมดำเนินการ ท่านที่รับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะ คิด หาคำตอบในข้อนี้ก่อนว่าท่านจะตอบข้อไหนดี ท่านอาจจะเลือกข้อ กอไก่อ่าเราเป็นหัวหน้างานนี่สั่งงานแล้วก็รอรับ รายงานผลสำเร็จว่าเกิดอะไรขึ้น หรือท่านจะเลือกข้อเลือกข้อขอไข่ ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดแบบไหนล่ะ โทรสอบถามหรือไลน์สอบถามหรือเฟซสอบถามอย่างใกล้ชิดไหม หรือท่านจะไปอำนวยความสะดวก คำว่าอำนวยความสะดวกในที่นี้นะครับ ในความหมายเนี่ย มีหลายมุมนะเช่น ท่านมอบหมายให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปติดต่อราชการนอกสถานที่หรือนอกพื้นที่ เหมือนกับไปรับหนังสือหรือไปติดต่อไปส่งเอกสารอย่างเงี้ย ท่านอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยการจัดหารถให้ แบบนี้ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกได้ หรือท่านมอบหมายงานให้ไปแล้ว ท่านก็สอบถามขึ้นมาว่า ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกใดเพิ่มขึ้นไหม ท่านก็จัดหาทรัพยากร เช่นถ้าหากว่าภารกิจใดที่มีลักษณะของงานที่ทำแล้วเนี่ย มันหนักเกินไป ไม่สามารถที่จะไปทำ คนเดียวแล้วมันมัน มันต้องมีคนช่วยหรือทำไม่ทันเวลายิ่งใกล้ช่วงของปีงบประมาณที่กำลังจะสิ้นสุดเนี่ย การอำนวยความสะดวกในการทำงานเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการหาอุปกรณ์ในการทำงานนะเรื่องของการจัดหาคนเรื่องของการเพิ่มคนเรื่องของการเพิ่มทรัพยากรบุคคลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในในการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ในข้อที่หนึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับแต่ว่าท่านรับชมสดอยู่เนี่ยท่านสามารถที่จะพิมพ์หนึ่ง backslash ตามด้วยช้อยที่ท่านเลือกกลับมาในช่องแชทได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ พี่วุฒิและเพื่อนใช้ในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์เต็มรูปแบบในลิงก์รับกลุ่มปิดอยู่ ในข้อที่หนึ่งนี้ตอบข้อ คอควาย ในข้อที่สองครับ การกำกับติดตามงานที่ท่านมอบหมายให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาไปแล้วเนี่ยท่านจะติดตามวิธีไหน ท่านจะติดตามแบบไหน ระหว่าง กอไก่ติดตามความ ก้าวหน้าอย่างใกล้ชิด ขอไข่ติดตามความก้าวหน้ารอให้ผู้ใต้บังคับบัญชารายงาน ติดตามติดตามอยู่นะแต่ว่ารอให้เขารายงานน่ะ คอควายติดตามความก้าวหน้าอย่างใกล้ชิด ด้วยร่วมอยู่ในเหตุการณ์ หรือท่านติดตามความก้าวหน้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆในเรื่องนี้ ท่านจะเข้าใจในคำถามนี้ได้ดียิ่งขึ้นถ้าหากว่าท่านเข้าใจว่า ในการบริหารเนี่ย หลักในการบริหารเนี่ย ก็คือ การ ที่ทำให้คนอื่น ทำงานให้กับเรา คำว่าหลักการบริหารคือการใช้ความสามารถให้คนอื่นทำงานให้กับเรา โดยเขาแบ่งลักษณะของการเป็นผู้บริหารในเบื้องต้นในระดับต้นเนี่ยก็คือ ผู้บริหารในระดับต้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ใช้ความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ ถ้าหากว่าเป็นผู้บริหารในระดับกลาง จะใช้ความสามารถของคนอื่นอย่างเต็มที่ และหากเป็นผู้บริหารในระดับสูง จะเป็นผู้ที่ใช้ความคิดของคนอื่นอย่างเต็มที่ ในการเป็นผู้บริหารไม่ใช่การทำงานให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดู ในการเป็นผู้บริหารก็คือการ หาวิธีการที่จะทำให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นเนี่ยทำงานให้กับเรา แล้วต้องมีศิลปะด้วยนะครับเมื่อมอบหมายงานแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าท่านไม่อยากจะมีภาระมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ ในอนาคตก็ยังไม่พ้นจากการ รับผิดรับชอบของท่าน ท่านก็ใช้วิธีการ สร้างผู้นำขึ้นมา นั่นก็หมายความว่า เมื่อท่านมอบหมายงานให้กับลูกน้องให้กับทีมงานให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วเนี่ย ท่านจะต้อง ให้ความเป็นอิสระในการทำงาน ให้ความเป็นอิสระในการคิดในการวิเคราะห์ แต่ไม่ใช่ปล่อยทิ้งนะ คำว่าให้เป็นอิสระเนี่ยก็คือ ท่านยังใช้วิธีการคำว่า ติดตาม ความก้าวหน้าที่เรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ มันเป็นศิลปะในการเป็นผู้บริหารในการเป็นผู้บังคับบัญชา บางทีเราไปสอบถามบ่อยครั้งจนเกินไป ก็อาจทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีความรู้สึกอึดอัดก็ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ถามเลย มันก็เป็นเหมือนกับว่าเอ๊ะเรา เราละเลยเราขาดสมรรถนะเรื่องของการกำกับติดตามอย่างใกล้ชิดหรือไม่ มันเป็นเส้นบางๆครับที่ต้องมาทำความเข้าใจว่าเอ๊ะเรื่องนี้เราจะต้องทำอย่างไร ซึ่งวิธีการที่สื่อสารแล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆก็คือการกำกับติดตามความก้าวหน้าของภารกิจที่ได้มอบหมายเนี่ยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดครับ ใน ข้อที่สองตอบข้ององู ในคำถามที่สามครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาแจ้งว่า งานที่ได้รับมอบหมาย งานที่รับมอบหมาย ไม่สามารถทำไปต่อได้ แล้วท่านจะทำอย่างไร ถ้าหากว่าผู้ใต้บังคับบัญชาแจ้งว่า งานที่รับมอบหมายไม่สามารถทำไปต่อได้เนี่ยท่านจะทำอย่างไร ความเข้าใจในการเป็นผู้บริหาร ความเข้าใจในการเป็นผู้นำเนี่ย คือท่านจะต้องเป็นผู้ที่ หาวิธีการที่จะให้คนอื่นเนี่ยหรือให้ลูกน้องหรือให้ทีมงานหรือให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานให้กับท่านนะ มันก็จะแบ่งระดับของของ การแสดงออกในเรื่องของการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ อย่างในข้อที่หนึ่งเนี่ยการอำนวยความสะดวกในการทำงานให้มันง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่เบื้องต้นของ คุณลักษณะหรือเบื้องต้นของพฤติกรรมของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่แสดงออกก็เห็นว่าท่านมีสมรรถนะการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นเพียงแค่พื้นฐานครับ การกำกับติดตามความก้าวหน้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอันนี้ก็อาจจะเป็นระดับที่สอง ที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมาต่อจาก ความ การอำนวยความสะดวกในการทำงาน และที่สำคัญครับ ถ้าหากว่ามาดูในข้อที่สามเนี่ยจะเลือกข้อไหนดี เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาแจ้งว่างานที่ได้รับมอบหมายไปนั้นเนี่ย ทำไปต่อไม่ได้ เฮ้ยมันเป็นเรื่องเลยนะ กอไก่ว่าสั่งให้ปรับปรุงการดำเนินงาน ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ปรับปรุงสั่งเลย ขอไข่บอกว่ารอให้ผู้ใต้บังคับบัญชารายงาน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลองบอกมาสิเนี่ยก็นุ่มๆซอฟๆ ข้อคอควายบีบคั้น ให้ปฏิบัติในกรอบที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือตามระเบียบที่กำหนดเอาไว้เหมือนกับจะบังคับเลยนะบีบคั้นนะ กดดันนะ ส่วนข้ององูปรับสถานการณ์กระบวนการหรือวิธีการต่างๆเพื่อให้ไปต่อ หลายท่านจะเลือกข้อไหนครับ หลายท่านพี่เชื่อว่าท่านจะมาเลือกข้ององู เพราะมันตรงดี ในข้ององู บอกตรงๆว่าปรับสถานการณ์กระบวนการหรือวิธีการต่างๆเพื่อ ให้ไปต่อได้ แต่เมื่อมาเทียบช้อยเทียบตัวเลือกแล้วถ้าหากว่าท่านไปทำความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเขาจะแบ่งสมรรถนะตัวเนี้ยเป็นห้าระดับเหมือนขั้นบันได การอำนวยความสะดวกเป็น บันไดขั้นที่หนึ่ง มีบันไดขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งในระดับของสมรรถนะจะต้องก้าวข้าม ไม่ได้ จะต้องเริ่มต้นจากบันไดขั้นที่หนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ สี่ไปห้า มาดูข้อที่สามนี้ครับ การปรับสถานการณ์กระบวนการหรือการวิธีการต่างๆเพื่อให้ไปต่อได้เนี่ยอันนี้จะเป็นระดับที่สามครับ การบีบคั้นปฏิบัติในกรอบที่ถูกต้อง ให้ ไปต่อได้อันนี้ก็อยู่ในระดับที่สาม การรอให้ผู้ใต้บังคับบัญชารายงานนี้อันนี้คือแสดงว่าไม่ปรากฏสมรรถนะเรื่องของการเป็น ผู้บริหารที่มีสมรรถนะในการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอเป็น zero เลยศูนย์เลยครับ และ ช้อยกอไก่ สั่ง ว่าเป็นการสั่งการให้ปรับปรุงดำเนินงานตัวนี้จะเป็นบันไดขั้นที่สี่ ของสมรรถนะการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเข้าใจแบบนี้ ท่านจะตอบข้อสอบ ในเรื่องของสมรรถนะได้ดี หลายคนเลือกข้ององูมา ถ้า จัดลำดับของคะแนนเนี่ยกอไก่ได้หนึ่งคะแนน ขอไข่จุดสองห้า คอควาย จุดห้าศูนย์งองู จุดเจ็ดห้า เห็นไหม งองูไม่ใช่คำตอบ คำตอบที่ถูกต้องและดีที่สุดเนี่ยก็คือข้อกอไก่ สั่งการให้ปรับปรุงการดำเนินการ ตรงนี้นะครับบ่งบอกถึงท่านมี ทักษะแล้วก็มีประสบการณ์ในการเป็นผู้บังคับบัญชาและแสดงให้เห็นถึงการมีสมรรถนะในการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ สอดคล้องกับ สมรรถนะ ประจำสายงานในตัวที่หนึ่งนี้ก็คือการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ในข้อที่สามตอบข้อกอไก่ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ครับ ในข้อนี้หลายท่านพลาดครับ ในรอบที่ผ่านมาท่านไปเจอคำถามนี้ในห้องสอบ มากกว่าครึ่งหนึ่งท่านไปเลือกข้ององูครับ เพราะอะไรเพราะอ่านโจทย์ดูแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาแจ้งว่างานที่รับมอบหมายไม่สามารถทำไปต่อได้เอ๊ะมันก็ต้องปรับให้ไปต่อได้สิ แต่อย่าลืมนึกไปว่าในบทบาทในการเป็นผู้บริหารในการเป็นผู้นำในการเป็นผู้บังคับบัญชาหัวโขนที่ท่านทำอยู่เนี่ย ท่านจะต้องหาวิธีการที่จะให้คนอื่นเนี่ยทำงานให้กับท่าน หาวิธีการที่ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานให้กับท่านให้บรรลุตามเป้าหมายให้ได้ น้ำหนักของคำตอบในข้อที่สามเนี่ยจึงไปอยู่ในข้อกอไก่ นี่คือ แนวข้อสอบสมรรถนะทางการบริหาร ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบใน คลิปที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนี้ได้นะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ รวมไปถึงพี่วุฒิจะใช้เป็นช่องทางในการแจ้งรายละเอียดในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานบริหารในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ แล้วก็ ยังเป็นช่องทางที่จะใช้ในการแจ้งรายละเอียดในการเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนใน รอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับซึ่งในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์เราต้องไปให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้ ในระเบียบในข้อกฎหมายเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดทักษะไปใช้ให้เกิดประสบการณ์ ปรับทัศนคติให้เป็นผู้ที่มีทัศนคติในเชิงบวก แล้วก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกคำตอบที่ถูกต้องของท่านนะครับ มีลิงก์กลุ่มตำแหน่งระดับสังกัด ตามที่ท่าน เตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบใน รอบนี้อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับท่านสามารถที่จะเลื่อนลงมาแล้วก็กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในลิงก์ ใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ